เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมในช่อง MuMonster นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นธานอสในตำแหน่งของ jungle กันนะฮะทุกคนมา ก็สำหรับธานอสก็เป็นหนึ่งในตัวที่เรียกได้ว่าค่อนข้างโกงเลยนะมี skill ที่ค่อนข้างมากเลยนะ เริ่มต้นมาเราจะเป็น skill หนึ่งนะต่อยไปทีนึงเขาเอ้ย เดี๋ยวหลบ skill ของแอนท์แมนก่อนนะฮะ เรียบร้อยเรียบร้อย เข้าไม่ได้นะเราเข้าไม่ได้นะ <laughs> ก็เมื่อกี้เพื่อนเราโดนดึงไปนะก็เลยโดนฆ่าไปนะ แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราฟาร์มกันก่อนแล้วกันนะฮะ ปกติตัวธานอสก็เป็นตัวที่จะยืนอยู่ที่เลนบนนะหรือว่า offlane นะแต่ว่าก็เอามาฟาร์มได้เหมือนกันนะฮะ มาเดี๋ยวผมไปเอา blue ก่อนแล้วกันกลัวเขาจะเวทนะ มาเราได้3 skill แล้วนะฮะตอนนี้ เดี๋ยวเราจะทำ combo สักหน่อยเดี๋ยวรอดูซิ โอ้โห
Protect ally turret.
เอ้ยเขาแฟดโอ้โห ไม่ได้ โอ้โหเมื่อกี้เราแฟด skill หนึ่งเลยนะถ้าเมื่อกี้โดนนี่ยังสวยเลยอะไม่เป็นไรนะฮะ มาเดี๋ยวไปดูป่าเขาหน่อยแล้วกันว่าเขาเอาป่าไปหรือยังเขายังไม่เอา ว่ะ
Protect ally turret.
เขายังไม่เอาว่ะ แล้วก็ถอยออกมา เอ้ยยังไง เกาะเด้งเกาะเด้งเกาะเด้ง เอ้ย เดี๋ยวต้องวัดกันหน่อยแล้วต้องวัดกันหน่อยละ เขากำลังเอาว่ะทุกคน เฮ้ย เอ้ย โอ้โหเขาได้ว่ะ น่าเสียดายว่ะทุกคนโอ้โหเรียบร้อย เรายังรอดอยู่นะโอเคสำหรับการทำ combo ของธานอสนะฮะ เดี๋ยวป่าเขาไปเอาที่เลนบนนะ การทำ combo นะเราจะใช้ skill 2แบบนี้นะ เราจะใช้ skill 1ต่อย ไปทีนึงอย่างนี้แล้วก็ใช้
Enemy hero missing.
skill 1อีกทีแล้วก็พุ่งออกมานะฮะ ถ้าโดนตัวบางๆนะรับรองว่าตาย 100% นะฮะทุกคนสำหรับเซต item ที่เราจะใช้นะจะเป็นเซต item damage นะฮะแต่จะมีห้อยเกาะไฟมาด้วยนะจะได้ถึกๆหน่อยนะ อะไรยังไงอะไรยังไงอะไรยังไง
Protect ally turret.
เอ้ยเอาสิเอาสิเอาสิ ของเขายังไม่เกิดนะของเขายังไม่เกิด ของเขายังไม่เกิด เดี๋ยวเราจะเก็บ smite ไว้นะทุกคน เอ้ยอย่าตีแย่งเราดิ <laughs> สำหรับทานอสเราจะอัพมณีเป็นอุกกาบาตนะฮะเพื่อที่เวลาเราต่อยนะ มันจะได้เด้งอุกกาบาตใส่ศัตรูอย่างนี้เอ้ยไม่โดนเพื่อน เอาไงเอาไง เอาไง เอาไง
Enemy hero has been defeated.
เฟดออกมา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตีเรา เอ้ยรอดอยู่ เอ้ยอย่าเด้ง
You've been defeated.
โอ้โห มา มันต้องวัดกันหน่อยแล้วเดี๋ยวเราไปเอาเสือให้เพื่อนหน่อยแล้วกันนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง
Protect Allied turret.
เราลาดได้เราลาดได้เว้ยเราลาดได้เราลาดได้ตายไปซะ
Enemy hero has been defeated.
เดี๋ยวแล้วกัน เฮ้ย เอ้ยตายนะเนี่ย เราออกก่อนแล้วกัน ไม่ได้นะไม่ได้เดี๋ยวตายทิ้ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว ปั๊บอึ๊บปั๊บเข้าไปเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยอยู่ดี ไปไหน
Enemy hero has been defeated.
ก็มาดิครับเอาอุกกาบาตไปสักนัดต่อยไปทีนึงไอ้หมัดยกไปทีนึง เรียบร้อยเรียบร้อย
KO.
เรียบร้อย
Victory streak.
เรียบร้อยเรียบร้อย ต้องงัดกันอย่างนี้แหละเฮ้ย คิดว่าจะ
Protect Allied turret. An ally.
เดี๋ยวผมจะแคมป์เอาเมดเขาหน่อยแล้วกัน เอ้ย ไม่ได้ เขา
Enemy turret has been destroyed.
ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยปั๊บเข้าไป
Enemy hero missing.
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โห ไอ้นี่ตลอดเลยอะซับมันนะ มา เราไปฟาร์มต่อกันแล้วกัน นะฮะโอ้โหตอนนี้เลนกลางเราโดนแบบกดดันหนักมาก
Protect Allied turret.
นี่เดี๋ยวเราตีคีไปก่อนแล้วกันนะ รอเราแป๊บหนึ่งนะเว้ยเฮ้ยโห นึกว่า
An enemy turret has been destroyed.
หายนึกว่าหาย มาพอชิ้นที่2ที่เราจะอัพนะทุกคนเราจะอัพเป็นนี่นะ เราจะอัพเป็นร่างแยกนะทุกคนเพื่อที่ว่า
An enemy turret has been destroyed.
จะให้ร่างแยกมาดูดซับ damage เวลาเราโดนกระทืบ <laughs> เดี๋ยวใช้ skill ใช้ เกราะเด้งให้
An enemy hero has been defeated.
เพื่อนแล้วก็ เฮ้ย สวยดิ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 
Victory streak. Enemy hero has been defeated.
สวยดิสวยดิ เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
KO.
นี่เ อาร่างแยกออกมารับ
Shut down.
damage สิ นี่ยกไปทีนึง
Attention.
โดน combo เราเข้าไป
Protect Allied turret.
ใครก็ไม่รอดหรอกเดี๋ยวผมว่าผมต้องดักว่ะ เดี๋ยว นี่ไงมีเหยื่อเดินมาตัวหนึ่ง มีเหยื่อเขากำลัง ลังเล เอ้าเอ้ย เราไม่เจ็บหรอกนะเรามีร่างแยกเอ้ย เอาไง เดี๋ยวร่างแยกต่อยมันไปทีนึงนี่ไงเอ้ย
An enemy hero has been defeated.
เรียบร้อย หลบ ulti ของศัตรูได้แล้วก็มาต่อยทีนึง ต่อยร่างแยกออกมา โอ้โห หลบออกมาก่อนหลบออกมาก่อน
An enemy turret has been destroyed.
มดจะเอาไงมดเข้ามาอย่างนี้มดเข้ามาอย่างนี้ต่อยไปที่ตัวหลังไม่โดนไม่โดนเดินหลบเดินหลบเดินหลบ เอ้ยหลบ skill ดึงร่างแยกออกมา ดึงร่างแยกออกมาต่อยตัวหลังต่อยตัวหลัง ไปอีกหมัดหนึ่งโดนผลักออกมาเดี๋ยวยังไงเพื่อนเราเข้าไปล็อกไว้ให้ เพื่อนเราเข้าไปล็อกไว้ให้
I am called the Mad Titan.
เอ้ย ต่อยไปทีนึงโอ้โหเกือบ
An enemy turret has been destroyed.
ตายกันหมดแต่ก็ไม่มีใครตาย โอ้โห fight กันนานมาก fight กันนานมากยังไงเราเข้าไปต่อยให้ทีนึงเอ้ย โดนอุกกาบาตเราเข้าไปเป็นยังไง เฮ้ยเดี๋ยวเรา
An enemy turret has been destroyed.
น่าจะได้ น่าจะได้ น่าจะได้เอาร่างแยกออกมารับ damage แล้วก็ถอยออกมา ถอยออกมาไม่พอต้องออกมาก่อนแล้วกันเอ้ย
An allied hero has been defeated. Retreat. An allied hero has been defeated. Retreat.
จะเอาใช่หรือเปล่าจะเอาใช่หรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราต้องออกมาแล้วต้องออกมาแล้ว เดี๋ยวเรา รอมีคนหลงมีคนหลง เอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อยหลบ skill แล้วหลบ skill แล้วก็ต่อย
Is my only
เอ้ย
love.
เอ้ยโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ ร่างแยกรับ damage อยู่นะเมื่อกี้ นี่แหละฮะข้อดีของร่างแยกนะมันจะช่วยรับ damage มันจะทำให้เราถึกขึ้นต่อให้เราออก damage ล้วนก็ตามนะทุก
An allied hero.
คน มา ไหนไหนไหนเราพยายามเล็งตัวบางๆนะฮะ
Retreat.
มันจะทำให้เราฆ่าได้ง่ายกว่า
An allied hero has been defeated.
ตัวบางอย่างนี้นะตัวบางอย่างนี้ ไปดี
Rampage.
เรียบร้อยเรียบร้อยไปหนึ่งเรียบร้อยไปหนึ่ง ระเบิดอุกกาบาตต่อยไปอีกทีหนึ่ง
KO.
ต่อยไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ต่อย
Amazing.
ตัวนิดเดียวต่อยไปอีกต่อยไปอีก เอ้ยเรียบร้อย เพื่อนเราเก็บให้
Enemy hero has been defeated.
เพื่อนเราเก็บไปตัวหนึ่งเราเก็บไป2ตัวเลยนะฮะ มา ตัวหลังตัวหลังงั้นเหรอตัวหลังตัวหลังปับเข้าไป สำหรับ อัญมณีเม็ดสุดท้ายเราจะอัพเป็นกลับสู่จุดเริ่มต้นนะเพื่อที่เราจะเข้าไปโป๊กแล้วก็ออกมาได้ง่ายๆนะฮะทุกคน
Here is
ปะ ศัตรูตายถึง4ตัวเราน่าจะได้ป้อมเลน ล่างกันนะฮะ
An enemy turret has been destroyed.
เดี๋ยวเขา เกิดว่ะเขาเกิดว่ะ อุ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยปั๊บเข้าไป เรียบร้อยโดน combo นรก
Oppose.
นี่กระทืบไปทีนึงต่อยเข้าไปยกไปทีนึงตีแล้วก็ออกมา รอ cooldown เสร็จรอ cooldown เสร็จรอ cooldown เสร็จแล้วเรากลับเข้าไปกลับเข้ามาแล้วเรามาต่อยทีนึงปั๊บเอ้ยกระทืบแยกล่างแยกล่างแยกล่าง ต่อยเข้าไปทีนึง ปั๊บเข้าไปเรียบร้อย
Is my own love.
เป็นยังไงเป็นยังไง นี่แหละนะความโหด
An ally hero has been defeated.
ของธานอสที่พวกเจ้ามองข้าม คิดจะหยิบเดดพูลมาก่อนธานอสเจ้าถือว่าพลาดแล้ว เดี๋ยวปับเข้าไป อ้าว เอ้ย เอ้ยย้อนกลับมา เรียบร้อย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Has been destroyed.
ปั๊บ ปั๊บเข้าไปเรียบร้อย โอ้โห
Enemy hero has been defeated.
ใจร่างแยกไม่ทัน ชิ้นสุดท้ายเราจะออกเป็นนี่นะฮะทุกคนชิ้นสุดท้ายเราจะออกเป็นผ้าคลุมนะเพื่อป้องกัน skill หนึ่ง skill นะ
Okay.
มาตอนนี้เรามีการ skill แล้วเรามีการ skill แล้ว เราต้องใช้ skill 2พุ่งเข้าไป skill 1ต่อยไปที่หนึ่งเอ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้ยเขาเกือบตายนะเขาเกือบตายแล้วเขาเกือบตายแล้ว ย้อนเวลากลับมานะย้อนเวลากลับมาตามหารักแท้เอ้ยเอ้ย ปั๊บเข้าไปเอ้ย เอ้ยเอ้ยโดนยกโดนยกแล้วก็ต่อยเข้าไป
Enemy hero has been defeated.
มา ใครยังไงเหลือใครตัวบางๆเราชอบตัวบางๆเราชอบ เราชอบเราชอบตัวบางๆเรียบร้อยเรียบร้อย ตายไปอีกหนึ่ง
Hero has been defeated.
ทุกคนเห็นไหมข้อดีของผ้าคลุมเมื่อกี้คือเมื่อกี้สกาเลตวิทเขาผลักเราแล้วนะฮะแต่ว่าเราไม่กระเด็นออกไปเพราะว่าเรามีผ้าคลุมไว้
Amazing.
ย้อนเวลากลับไปตามหารักแท้ เอ้ยเดี๋ยวเรา cooldown แป๊บหนึ่ง cooldown เราแป๊บหนึ่งนี่ไงไม่รอดแล้ว เอ้ยย้อนเวลากลับมา เราต้องล้วงตัวหลังอะดิเราต้องล้วงตัวหลังอะดิ เอาร่างแยกสู้ร่างแยกสู้เอ้ยเอ้ย โอ้โหโอ้โห อึ๊บปั๊บเข้าไปเอ้ยเอ้ยได้ไหม
Victory streak.
โอ้โหได้อยู่นะตัวหนึ่ง
Nice.
เรียบร้อยตายหนึ่ง
Enemy hero has been defeated.
ย้อนเวลาไม่ได้ด้วยโอ้ยเอ้ยอย่าทำเรา โอ้ยอย่าทำเรา โดนใหญ่เลยเราโดนใหญ่เลย เอ้ยโดน เอาไงดีเอาไงดี
An allied hero has been defeated.
มาสิ ย้อนเวลากลับมา
Fire to claim what is mine.
ย้อนเวลากลับมา ย้อนกลับไป เฮ้ยย้อนกลับไปอีกงงงงงงเอ้ย ยังไงยังไงเอ้ยต่อยตายไหม ไม่ตายต้องตายต้องตายต้องตาย ต้องตายเอ้ยเราตายเอง
Incredible.
โอ้โหไม่ได้ทุกคน
An allied turret is under attack.
เออ
Enemy hero has been defeated.
มาตัวหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
My only.
ตัวหนึ่งเรียบร้อยแล้ว ไม่กลับมากันบ้านด้วยฝั่งตรงข้าม เอ๋ยเราน่าจะได้ป้อมนะเนี่ย เอ้ยถอยถอย เรียบร้อย เราก็ยังชนะได้นะมา
What news?
โอ้โหสำหรับตานี้นะ โอ้โห MVP ก็ต้องตกเป็นของเราอยู่แล้วนะฮะทุกคน <laughs> โอเคครับสำหรับตานี้นะเราทำสกอร์อยู่ที่ 17.65 นะฮะสกอร์รวมอยู่ที่ 17.2 นะฮะสำหรับไอเทมที่เราออกนะจะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ damage ที่เราทำอยู่ที่ 38% นะฮะทุกคนสำหรับการเล่นธานอสสำหรับผมก็จะประมาณนี้นะครับส่วนใครที่เล่นธานอสเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะแล้วก็คิดว่ามีเทคนิคดีๆก็ลองมาแชร์กันในคลิปนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ